เซ็กซี่แม่ก็กลับมาทวงบัลลังก์เหมือนกันนะเวลาไปทวงไปเที่ยวใส่ชุดว่ายน้ำจัดเต็ม
ก็มันไปเที่ยว
เออ
อยู่บ้านก็ไม่ได้ใส่เห็นปะ
เออ
อยู่บ้านไม่เคยถ่ายชุดว่ายน้ำนะ
เป็นอีเพิงเลยอยู่บ้าน
แหมมันก็ไม่ใช่ คือมันก็ไปเที่ยว มันก็ไม่ได้มาทวงบัลลังก์ไม่ได้มาเซ็กซี่อะไรหรอกก็ปกติ
เออ เออ
แล้วเราก็ไม่ได้ไปโพสท่าแบบ
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่
เอออย่างเห็นก่อนอันนี้มันก็มีข่าวมาแหละว่าแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับเหมือนแบบการแต่งชุดว่ายน้ำของพี่เป้ยเงี้ยมันก็มีประเด็น
ยังไง
ที่เหมือนแบบว่าเหมือนเราเป็นอิสลามอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆ คือเวลาเราจะใส่อะไรหรือเราจะลงรูปอะไรอ่ะ
อืม
เราจะมีการปรึกษาสามีก่อนอยู่แล้ว
เออ
สามีก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะมองว่า
เออเออ
ก็อย่างที่บอกเราไม่ได้อยู่บ้าน
เออ
แล้วก็ใส่หรือว่าเราไม่ได้ทำเป็นประจำมันจะเป็นโอกาสที่เราได้ไป
เออ
เที่ยวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วแต่คนมองอะค่ะ
มัน
แล้วเราก็ชุดว่ายน้ำของเราเอาจริงมันก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้ว่าวิวอะไรขนาดนั้น
วาบวิวอะไรขนาดนั้นนะคะ
เออจริงๆมันผิดหรืออะไรอย่างนี้ไหมได้คุยกับสามีสามีว่าไงบ้าง
คือจริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
มันก็แล้วแต่มุมมองของคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะทำอะไรอ่ะ
เออ
เราก็ปรึกษาที่บ้านก่อนอยู่แล้วเราไม่ได้แบบจู่ๆเราจะทำเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
เออ เออ แต่เราก็นานๆทีด้วยเนาะพี่เป้ยเนาะไม่ได้แบบไปลงแบบคือแบบกำเผื่อแบบมั่วซั่วอะไรเงี้ย
คือมันมีเหตุและมีผล
เออ
มันมีเหตุและมีผล ไม่ได้ว่าจู่ๆแบบจะใส่ชุดว่ายน้ำเดินลงบันไดมาจากบ้าน ไปส่งลูกที่โรงเรียน
เอออันนั้นก็เกินไป
มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นไงมันก็แบบอันนี้คือเป็นโอกาสที่เราไปเที่ยวแค่นั้นเอง
เออ เออ
ก็ใส่ชุดว่ายน้ำปกติ
เออแต่ก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรรุนแรงเข้ามาใช่ไหมแม่
เป้ยมองว่าเป็นส่วนน้อยแต่เป้ยก็รับฟัง ไม่ใช่แบบว่าปฏิเสธหรือว่าปิดกั้น
อืม อืม
อะไรที่เขาตักเตือนแล้วก็รับฟังแล้วน้อมรับไว้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ดูแล้วก็พิจารณาไปตามเคสเนอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออจะมีเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ก็ดูเหมือนแบบหวานกันซะเหลือเกินคู่เราเนี่ย
ไม่ได้หวานปกติเหมือนเดิม
เออ
ไม่มีอะไรหวาน
เออแต่ทำไมมันชอบจัดทริปไปเที่ยวกันชอบแบบไปนู่นไปนี่แล้วแบบมันดูเหมือนแบบมีเวลาให้กันหรือยังไงพี่เป้ย
คือมันเป็นปกติอยู่แล้ว คือบ้านเราอ่ะชอบไปแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
เออ
แต่ช่วงโควิดก็นี้ก็เที่ยวในไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถามว่าสวีทไหมมันจะมีบางมุมอ่ะ
เออ
ก็มีเท่าที่เห็นนั่นแหละ <laughs> ก็มีแค่นั้นแหละ
ก็มีแค่นั้นแหละเนาะ เออ
ไม่ได้ว่าไม่ได้สวีทอะไรก็ปกติอะค่ะปกติทั่วไป
เออ แต่ความละครในรอบ9 ปีพี่เป้ยเรื่องนี้เห็นบอกว่าถ่ายทำจริงๆสักพักแล้วแหละแต่ติดโควิด
เรียกว่า9ปีเกือบ10ปีดีกว่าไหม
เออ
กลับมาแล้วก็ยังไม่เจอเรื่องโควิดอีกก็หายไปก็ค่อนข้างจะแบบตื่นเต้นแล้วก็ เรียกว่าเอ๊ะจะมีคำถามเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ย
เออ
มันจะยังเหมือนเดิมไหมคนจะให้การต้อนรับเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วเราจะเล่นได้ดีแบบ
เออ
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะแบบคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ บรรยากาศเก่าๆมันย้อนกลับมาไหมพี่เป้ยแบบโหเมื่อก่อนเราเล่นละครแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราหายไปนาน
กลับมาแน่นอนค่ะเพราะอาจจะเพราะว่าเรากลับมาเจอทีมงาน
อืม
ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วด้วยแล้วเป้ยโชคดีที่ได้เจอทีมงานกับที่น่ารักน่ารักก็เลยทำให้แบบว่าไม่มีความตื่นเต้นเท่าไหร่ไม่มีความเกรงเท่าไหร่
อืม เออ อืม
การแสดงก็เลยแบบว่าเป็นไปได้ด้วยดีด้วยก็เลยทำให้แบบไม่ได้แบบรู้สึกแบบ ถ้าเกิดเราไปบ้านหลังใหม่เราก็จะรู้สึกตื่นเต้นทุกๆอย่างแบบใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่กลับมาเจอแบบ
เออ
ทีมงานเดิมๆก็เลยรู้สึกเฮ้ยเบาลงหน่อย
กลับมาเจอกับน้องๆเจนรุ่นใหม่เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆรุ่นใหม่พี่เป้ย
โหก็รู้สึกแก่ เฮ้ยทำไมตัวเองแก่จัง <laughs> อะไรเงี้ย
ผ่านเวลาผ่านไปไวมากงี้
ผ่านไปเร็วมากก็นั่งคิดเหมือนกันก็น้องๆแล้วที่สำคัญก็มีความรู้สึกว่าน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเขากล้าเล่นมากอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
พอเราขึ้นเขาก็ขึ้นกลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนุกในการถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 พี่เป้ยค่ะอย่างงี้จะถือว่าเป็นการกลับมา comeback แบบเต็มตัวไหมครั้งนี้
ก็เต็มตัวค่ะ
ก็คือจะพร้อมรับละครอะไรเต็มที่แล้ว
ก็พร้อมรับ
เออ ลูกๆอะไรอย่างงี้โอเคแล้วเข้าโรงเรียน
ก็เขาก็โตในระดับหนึ่งแล้วที่เราแบบไม่ต้องเป็นห่วงเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ